นักเรียนเคยแต่งกาพย์ยานีมาหรือยัง เคย นักเรียนจำฉันทลักษณ์ได้ไหมคะ ในสมุดมีไหมเหมือนเคยจดฉันทลักษณ์ไม่ใช่หรอนักเรียน ใช่ จดไปแล้วจำได้อยู่อะ <laughs> มันอยู่ไหนอะไม่ได้จดหรอ นี่ อ๋อ นี่ไง นักเรียนเราเคยจดฉันทลักษณ์ไปแล้วใช่ไหม กาพย์ยานี11ด้าน วรรคหน้ามีกี่คำนะคะ 5 วรรคหลังมี 6 ก็เลยเรียกว่ากาพย์ยานี11เดี๋ยววันนี้เรามาดูก่อนว่า กาพย์ยานี11เนี่ยคืออะไรนะคะนักเรียนไม่เสียงดังเงียบๆ เขาบอกว่าบทร้อยกองเนี่ยจะมีหลายประเภทเลยทั้งกาพย์โคลง มีอะไรอีก ร่าย ฉัน ฉันก็คือกาพย์นั่นแหละ กลอนนะคะ แต่เขาบอกว่าการแต่งบทร้อยกองประเภทกาพย์ที่เราจะเรียนกันวันนี้นะคะ เป็นการแต่งคำประพันธ์ที่ง่ายที่สุด เพราะว่าอะไร มีแค่การบังคับจำนวนคำเฉยๆ อย่างกาพย์ยานี11ก็มี 11 คำ ด้านวรรคหน้ามี 5 วรรคหลังมี 6 มีแค่การบังคับจำนวนคำเสียงและสัมผัส ซึ่งถ้าเป็นการบังคับครุลหุเนี่ย มันก็จะยาก แต่ว่าคำประพันธ์ประเภทกาพย์ที่เราจะเรียนเนี้ยยังไม่มีการบังคับครุลหุนะคะครุลหุเนี่ยจะเป็นคำประพันธ์ประเภท ฉัน โคลงฉันกาพย์กลร่าย แต่วันนี้เนี่ยเราจะเรียนกาพย์นะคะ โดยเขาบอกว่าคำประพันธ์ประเภทกาพย์นักเรียนดูในหนังสือควบคู่ไปด้วย อยู่ตรงไหนแล้วนักเรียนขีดเส้นใต้ไปได้นะคะ เขาบอกว่าเป็นที่นิยมตั้งแต่สมัยไหน ตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาแล้ว แล้วก็นิยมแต่งร่วมกับคำประพันธ์ประเภทฉันนะคะ เพราะว่ามีเสียงไพเราะนั่นเอง โดยคำวรรณคดีประเภทกาพย์ที่มีชื่อเสียงเนี่ยก็คือกาพย์เห่เรือและกาพย์ห่อโคงเสด็จประพาสธารทองแดงที่เจ้าฟ้ากุ้งนะคะเป็นผู้แต่งก็คือ นั่นเองนะคะนักเรียน กาพย์เหชมเครื่องคาวหวานที่เราเคยเรียนเนี่ยก็มีชื่อเสียงเช่นกัน ใครเป็นผู้แต่งนะกาพย์เหชมเครื่องคาวหวาน รัชกาลที่ เท่าไหร่ลืมไปแล้ว รัชกาลที่2นะคะ แล้วก็เรื่องกาพย์พระชัยสุริยาที่เราเพิ่งจะเรียนจบไปใช่ไหม ใครเป็นผู้แต่งกาพย์พระชัยสุริยา ใครเอ่ย สุนทรภู่นะคะก่อนอื่นนักเรียนมาดูลักษณะข้อบังคับของบทร้อยกรองประเภทกาพย์ นักเรียนดูในหนังสือควบคู่ไปได้เลยนะคะ อันแรกเลยเนี่ยคณะ คณะคืออะไร คณะก็คือจำนวนที่กำหนดในหนึ่งบท ว่ามีกี่วรรคแล้วก็วรรคละกี่คำ เช่นกาพย์ยานี11เนี่ย จะมีทั้งหมด11คำใช่ไหมนักเรียน ถ้าเป็นกาพย์ฉบัง16ก็จะมี16คำ ถ้าเป็นกาพย์สุรางคนาง28ก็จะมี28คำ เป็นการกำหนด วรรคและคำเนี่ยเขาจะเรียกว่า คณะนะคะ อันแรก อย่าเล่น ใครไม่ดี อันที่สอง เสียงก็คือเป็นข้อบังคับเสียงวรรณยุกต์กาพย์แต่ละประเภทแต่ละชนิดเนี่ยจะมีข้อบังคับเสียงวรรณยุกต์ที่แตกต่างกันไปนะคะ อันที่สามนอกจากจะมีคณะมีเสียงแล้วเนี่ยก็จะมีสัมผัส สัมผัสเนี่ยจะเป็นข้อบังคับ ที่ใช้ในฉันทลักษณ์นะคะเพื่อให้ มีความคล้องจองกันโดยจะประกอบไปด้วยสัมผัสในและสัมผัสนอก สัมผัสในเป็นยังไง หนึ่งวรรคมันสัมผัสในวรรคเดียวกันแต่สัมผัสนอกก็คือเป็นยังไงคะ เป็นสัมผัสระหว่าง บทนะคะสัมผัสใน นักเรียนดูเขาบอกว่าสัมผัสในเนี่ยเป็นสัมผัสที่อยู่ภายในวรรค โดยสัมผัสในเนี่ยจะช่วยให้บทร้อยกรองที่เราแต่งนะคะมีความไพเราะ แต่ว่าคำประพันธ์ประเภทกาพย์ของเราสัมผัส นอกเนี่ย เป็นสัมผัสนอกวรรคหรือว่าสัมผัสระหว่างวรรคระหว่างบทนะคะ โดยกาพย์แต่ละชนิดเนี่ยจะมีการบังคับที่ แตกต่างกันไปนะคะ ก็คือ คำสุดท้ายในวรรคแรกจะส่งสัมผัสกับวรรคต่อไปอย่างเงี้ยเรียกว่าสัมผัสนอกนะคะจะขึ้นอยู่กับกาพย์แต่ละชนิดนะคะก็จะแตกต่างกันไป ในส่วนของเราเนี่ยเราจะเรียน กาพย์ยานี11นะคะกาพย์ยานี11เนี่ยเขาบอกว่าเป็นกาพย์ที่แต่งง่าย ง่ายไหม ง่ายไหมนักเรียน เขาบอกว่ามีการแต่งง่ายแล้วก็ มักใช้พรรณนาชมความงามของสิ่งของธรรมชาติสิ่งแวดล้อมนะคะ โดยกาพย์ยานี11เนี่ยจะมักนิยมแต่งคู่กับโคลงก็คือ จะขึ้นต้นด้วยโคลงและต่อด้วยกาพย์ยานี11ที่เราเรียกว่ากาพย์ห่อโคลงแต่ว่าเรายังไม่ต้องแต่งถึงขั้นนั้นนะคะ เดี๋ยวครูจะสอนให้แต่งกาพย์ยานี11ไปพร้อมๆกัน นักเรียนดูหน้าต่อไปค่ะ ลักษณะของกาพย์ยานี11เนี่ยเป็นยังไงบ้าง คณะก็คือเหมือนเมื่อกี้ที่ครูบอกคณะก็คือเป็นจำนวนวรรคจำนวนคำ คณะในกาพย์ยานี11นะคะ1บทเนี่ยก็จะมี กี่บาท2บาท1บาทมี2วรรคนะคะวรรคหน้าจะมี5คำวรรคหลังจะมี6คำใช่ไหม รวม1บทแล้วเนี่ยจะมีทั้งหมด11คำนะคะ รวม1บาทนักเรียนรวม1บาท ก็คือบรรทัดหนึ่งเนี่ยจะมี11คำบาทแรกเรียกว่าบาทเอกส่วนบาทที่2เนี่ยเรียกว่าบาทโทนะคะ พยางค์และจำนวนคำรู้อยู่แล้วว่ากาพย์ยานี11เนี่ยก็จะต้องมี11คำก็คือวรรคแรกมี5และวรรคหลังเนี่ยมี6คำ ส่วนเสียงนะคะ เสียงเนี่ยเขาบอกว่าคำสุดท้ายของบาทโทจะใช้เสียงวรรณยุกต์สามัญแล้วก็จัตวาเป็นส่วนใหญ่นะคะทำให้มีความไพเราะมากยิ่งขึ้นมีการสัมผัสยังไงบ้างก็จะมีการสัมผัสระหว่างวรรคและก็ระหว่างบทด้วยนะคะ นักเรียนดูแผนผังกาพย์ยานี11วรรคแรกมี5คำ เขาสัมผัสยังไงบ้าง อันนี้ด้านบนสุดเนี่ยเป็นสัมผัสระหว่างวรรคก็คือคำสุดท้ายใช่ไหมของวรรค แรก ก็คืออันนี้ใช่ไหมคะนักเรียน สัมผัสกับคำที่1 2หรือ3ก็ได้ของวรรคที่ 2นะคะ อันนี้เรียกว่าสัมผัสระหว่างวรรค แต่ถ้าสัมผัสระหว่างบทเนี่ยก็คือเป็นคำสุดท้ายของบทแรก 2บรรทัดนี้คือ1บทนะคะคำสุดท้ายของบทแรกก็คือคำนี้ จะต้องสัมผัสกับคำสุดท้ายของบาทเอกก็คือต่อไป เรียกว่า สัมผัสระหว่าง บทนะคะ ในที่นี้ที่นักเรียนเห็นเนี่ยมีกี่บท มี2บทนะคะ1บทก็คือ2บรรทัด มี4วรรคนะคะ นักเรียนจดฉันทลักษณ์ของกาบยานี11ไปหรือยัง ในสมุดเคยจดไปแล้วใช่ไหมคะ นักเรียนเปิดดูเลย เดี๋ยวครูจะให้ลองช่วยกันแต่งกาบยานี11ในชั่วโมงนี้ ส่วนชั่วโมงถัดๆไปเนี่ยครูจะสั่ง ให้นักเรียนแต่งเป็นกลุ่มนะคะ แต่วันนี้เนี่ยให้ช่วยกันก่อน นักเรียนดูบทนี้ กาบยานี11ด้านบนเป็นแผนผังด้านล่างครูมีกาบมาให้ อันนี้ก็คือ1บท ให้นักเรียนเนี่ยช่วยกันแต่งต่อไปซิว่า ควรจะเป็นคำว่าอะไร ที่มันส่งสัมผัสได้ ถูกต้องฉันทลักษณ์ต้องถูกต้อง ช่วยกันแต่งได้ไหมคะ โรงเรียนอื่นด้วยนะคะนักเรียน ถ้านักเรียนตอบได้ยกมือได้เลยนะคะ นักเรียนบ้านแม่สลิดหลวง โรงเรียนราชประชานุเคราะห์นะคะ ถ้านักเรียนตอบได้นักเรียนยกมือได้เลย วรรคหลัง วรรคหน้ามี5วรรคหลังมีเท่าไหร่คะ มี6คำนักเรียนลองช่วยกัน รักษาธรรมชาติ แสดงว่าคำที่3ของวรรคต่อไปเนี่ยจะต้อง สัมผัสนะคะกับวรรคแรก ลองช่วยกันสิ ไม่นิยมเอาซ้ำกันนะ ถ้าชาติแล้วก็ไม่ต้องชาติแล้วนักเรียน มีคำอื่นอีกไหม นักเรียนเปิด พยัญชนะไทยก็ได้ แล้วลองเขียนดูว่ามันสามารถใช้คำไหนได้บ้าง เปิดในโทรศัพท์ก็ได้นักเรียน มีไหมพยัญชนะ ได้ ได้ เพื่อนบอกว่าอะไรนะ เชิญชวนญาติอะไรต่อ มันจะต้องมี6คำนะคะ นอกจากนั้นแล้วเนี่ยคำสุดท้ายของวรรคที่คำสุดท้ายนะคะ จะต้องสัมผัสกับคำว่าจุดด้วยนะ นักเรียนดูครูมีฉันทลักษณ์แล้ว บนจอ ได้ไหมเอ่ย รักษาธรรมชาติ ญาติ ได้คำว่าญาติได้คำว่าอะไรอีก คำว่าอาจ อาจแบบสะอาดอะใช่ไหมได้ไหม คำว่าสะอาดมีคำว่าอะไรอีก รักษาธรรมชาติเอาอะไรดีวรรคสุดท้ายต้องเชื่อมกับคำว่าจุดด้วยนะ จุดสามารถใช้อะไร จุด ขูดซุด เร็วๆเร็วๆช่วยกันแต่ง ยากหรอครูเอามาจากของกระปุกนะเนี่ย นักเรียนเร็วช่วยกันต่อถ้าแค่นี้ไม่ได้เนี่ยงานกลุ่ม ไม่ได้แล้วนะไม่เพราะครูต้องสั่งงานกลุ่มนะคะ แล้วงานกลุ่มเนี่ยให้แต่ง5บทค่ะ <laughs> ฮะ อันนี้คือ1บทเนี่ยที่นักเรียนเห็นเนี่ย แต่ครูจะสั่งงานกลุ่ม5บท ฉะนั้น วันนี้เนี่ยต้องต่อให้ได้อันนี้คือต่อแค่1วรรคนะนักเรียน รักษาธรรมชาติ อะไรดี นักเรียนโรงเรียนปลายทางตอบได้ไหมคะ อะไรดีนักเรียนเร็วเร็วเร็ว ยากเหรอ อะไรลองพูดดิ รักสะอาดเราอย่าหยุดได้ ให้สะอาดได้ไหม หรือว่ารักสะอาดดี รักสะอาดอะไรนะ รักสะอาด เรา รักสะอาดเราอย่าหยุด นักเรียน เมื่อกี้มีเพื่อนบอกนะคะ เพื่อนบอกว่า รักษาธรรมชาติ รักสะอาด เราอย่าหยุดได้ไหม ครูจะลองเขียนนะคะ สัมผัสถูกต้องไหมเอ่ย รักษาธรรมชาติ รักสะอาด เราอย่าหยุด คำว่าชาติ สัมผัสกับคำว่าอาจ คำว่าหยุด สัมผัสกับคำว่าจุด ฉะนั้นได้ไหมคำนี้ ได้ถูกต้องนะคะ ปรบมือให้เพื่อนหน่อย ต่อไปข้อที่สอง เมื่อกี้วรรคที่สอง อันนี้วรรคแรก อะไรดี กิน อะไรเอ่ยที่มันกิน สัมผัสกับคำสุดท้ายของวรรคแรก อะไรที่สามารถกินทานไปไม่เกิดโทษมีประโยชน์ต่อร่างกาย เป็นชื่อผักใช่ไหม ได้หมดนักเรียน ลองแต่งสิ ใครตอบได้ ใครตอบได้ยกมือเลยนะคะ ข้อนี้ขอโรงเรียนบ้านแม่สลิดหลวงได้ไหมคะ นักเรียนลองช่วยกันแต่งหน่อยค่ะ กับยานี11 คำว่าอะไรวรรคแรกมีกี่คำ5คำ โอ้โหกว่าจะมาเนาะ ฮะ ผักผลละไม้ชวนชิม มันต้องห้า ผักมีวิตามินได้ อ่ะฮะ นี่ก็ออกนี่ก็ออกละโรงเรียนบ้านแม่สลิดหลวง ได้ไหมคะ โบกมือให้หน่อยได้หรือยังลูก นักเรียนเงียบๆ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ครูไม่ได้ยินเลยค่ะ เพื่อนนี่ก็ได้เยอะแยะเลยตอนเนี้ย นักเรียนไม่เป็นไรค่ะครูไม่ได้ยินเนาะ อ่ะตากพิทยาคมก็ได้ได้หลายคนเลย อ่ะเพื่อนบอกว่า ผักมีวิตามิน นักเรียนได้ไหมคะ อ่านพร้อมกันหนึ่งสองสามผักมีวิตามิน ถูกต้องนะคะคำว่ามินสัมผัสกับคำว่ากินนะคะถูกต้องปรบมือให้เพื่อนหน่อยค่ะ ข้อต่อไปนะคะ อีกแล้ว คราวนี้เป็นต้นไม้ คราวนี้เป็นต้นไม้ ต้นไม้ให้ร่มเงาต่อว่าอะไรดี แล้วก็พักกาย หายลำเค็ญ ร่มเงาเป็นที่พักใจ ลำเค็ญแปลว่าลำบาก ได้แล้วเหรอ เร็วมาก ว่า มันต้องสัมผัสกับคำสุดท้ายด้วยนะ
อยู่กับเขาให้ใจเย็น
ได้อะ
อยู่กับเขาให้ใจเย็นครับ
อยู่กับเขาให้ใจเย็น <laughs> ถูกต้องไหมคะนักเรียน อ่านพร้อมกัน 1 2 3 ต้นไม้ให้ร่มเงา อยู่กับเขาให้ใจเย็น พักกายหายลำเค็ญ ร่มเงาเป็นที่พักใจ ถูกต้องนะคะคำว่าเงาสัมผัสกับคำว่าเขาและคำว่าเย็นสัมผัสกับคำว่าเคนปรบมือให้เพื่อนหน่อยค่ะ ข้อต่อไป อันนี้เป็นวรรคสุดท้าย เดี๋ยวก่อนนะ อุ๊ย อันนี้เป็นวรรคสุดท้ายนักเรียนสังเกตดูกาบยานี11วรรคสุดท้ายมันมีสัมผัสไหม มันมีสัมผัสระหว่างบทแต่ในที่นี้ตัวอย่างของครูมีแค่บทเดียวฉะนั้นมันไม่ต้องสัมผัสกับอะไรเลยแค่มีจำนวนคำกี่คำ6คำอาจจะต่อว่าอะไร หมั่นออกกำลังกายเหล่าโรคร้ายจากไกลห่างเดินวิ่งอย่าเว้นว่างอะไรดี คนอื่นๆบ้างนักเรียนช่วยกันคิดนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวครูสั่งงานกลุ่มเนี่ยนักเรียนก็ต้องช่วยกัน ไม่เอาคนเดิมๆ คำว่าอะไรดี อ่ะเร็วได้หรือยัง ได้ไหมได้ไหม ได้ไหม เออหนูจะเล่นเนี่ย ไหนใครได้ อะไรนะ สุขภาพ เอาอะไรดี ลองดูบ้าง ได้ นักเรียน เพื่อนได้แล้ว
หมั่นออกกำลังกาย เหล่าโรคร้ายจะไกลห่าง เดินวิ่งอย่าเว้นว่าง ลองดูบ้างมิเสียหาย
ได้ไหมคะ ได้นักเรียนปรบมือให้เพื่อนหน่อยค่ะ อีกหนึ่งข้อ ใช่ไหมอ่ะ หมดแล้วเหรอ หนึ่งข้อสุดท้าย พวกเราเป็นนักเรียนหมั่นอ่านเขียนเรียนหนังสืออะไรอีกดี ให้สมชื่อเป็นนักเรียนวรรคนี้จะต้องสัมผัสตรงไหนคะ คำสุดท้ายก็คือคำว่าสื่อเนี่ย ต้องสัมผัสกับคำสุดท้ายของวรรคนี้ ใครตอบได้ ใช้คำว่าอะไรได้บ้างคำว่าสือ คำว่าปรือ คำว่าคือ อะไรได้อะไร โอ้ย เรื่องเรือได้ ชื่อเสียงเป็นเรื่องลือ พวกเราเป็นนักเรียนมันอ่านเขียนเรียนหนังสือเรื่องเรือได้แต่ใช้อะไรดี ได้อะไร ล่ำลือคือ ศึกษาให้เรื่องลือไหม ให้เรื่องเรือได้นะ พวกเราเป็นนักเรียนมันอันเขียนเรียนหนังสือศึกษาให้เรื่องลือได้อะตอบเลย
ไม่เอาครู ครูให้ลินนี่ผมตังแล้ว ไม่เอา ไม่เอาอะ
อ่ะนักเรียนฟังเพื่อนนะคะ
ไม่เอาครู ผมไม่เอาขอร้อง
อ่ะ พวกเราเป็นนักเรียนหมั่นอ่านเขียนเรียนหนังสือ ศึกษาให้เรื่องลือ ให้สมชื่อเป็นนักเรียนได้ไหมคะ ได้ถูกต้องนักเรียนปรบมือให้เพื่อนหน่อยค่ะ หมดแล้วอันนี้ก็คือเป็นกาบยานี11แค่1บทที่ครูเนี่ยมีให้แล้วก็ให้นักเรียนช่วยกันแต่งฉะนั้น เดี๋ยวครูจะสั่งงานในชั่วโมงต่อไปเป็นงานกลุ่มนะคะ ให้นักเรียนช่วยกันแต่ง นักเรียนพอจะรู้หรือยังสัมผัส วรรคหน้ามี5คำวรรคหลังมี6ฉันทลักษณ์เป็นยังไง การส่งสัมผัสเป็นยังไงต้องถูกต้องนะคะนักเรียน สำหรับวันนี้นะคะ จบกับยานี11ไว้เท่านี้ เดี๋ยวครูจะให้นักเรียนทำงานกลุ่ม สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ